สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกข้อมูลหุ้น NetEase หรือ NTES กันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีข้อมูลอัปเดตน่าสนใจจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งรายงานวิเคราะห์จาก CMBI แล้วก็ข้อมูลภาพรวมจาก Market Beat ด้วย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าผลประกอบการล่าสุดเป็นไง แนวโน้มข้างหน้า แล้วก็นักวิเคราะห์เขามอง NetEase ยังไงกันบ้างค่ะ
เริ่มที่ผลประกอบการล่าสุดกันก่อนเลยนะครับ ถ้าดูจากข้อมูล CMBI เนี่ย ไตรมาส 4 ปี 2024 รายได้รวมเหมือนจะลดลงนิดหน่อยนะ ประมาณ 1.4%เทียบปีก่อนหน้า
ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 2.67 หมื่นล้านหยวน ก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่คาดการณ์กันไว้นะคะ ไม่ได้ผิดคาดอะไรมาก
แต่ที่น่าสนใจคือตัวกำไรใช่ไหมครับ เห็นว่าดีกว่าคาด
ใช่เลยค่ะ กำไรจากการดำเนินงานนี่โตขึ้น13.9%เลยนะคะ เทียบรายปีก็อยู่ที่ 7.8 พันล้านหยวน สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ประมาณ 8%
โห สูงกว่าคาดตั้ง 8%
ค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยคือเขาคุมค่าใช้จ่ายได้ดีมาก โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายการขายและการตลาดหรือ S&M เนี่ยลดลงไปถึง 33%เลยค่ะ เทียบกับปีก่อนหน้า แบบนี้ ก็ส่งผลดีนะคะ ภาพรวมทั้งปี 2024 รายได้รวมก็ยังโตได้ 2%แล้วก็กำไรจากการดำเนินงานโต 7%ค่ะ
อ๋อครับ
ก็แสดงว่าการคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยช่วยหนุนกำไรได้จริง ๆ แล้วมันก็สะท้อนในตัวอัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ OPM ด้วยนะคะ ในไตรมาส 4 เนี่ยขึ้นมาเป็น 29.2%เลย เพิ่มขึ้นเกือบ 4% point เทียบรายปี
อืม น่าสนใจครับ แล้วธุรกิจอื่นนอกจากเกมล่ะครับ พวก Cloud Music Youdao อะไรพวกเนี้ย
กลุ่มนั้นก็มีการปรับตัวค่ะ รายได้อาจจะลดลงบ้าง แต่เหมือนเขาจะไปเน้นเรื่องคุณภาพการเติบโตมากกว่าเน้นปริมาณแล้วค่ะตอนนี้
เข้าใจครับ กลับมาที่รายได้หลักอย่างเกมหน่อยครับ ภาพรวมเหมือนจะทรงๆ แต่เห็นว่ามีรายละเอียดน่าสนใจอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ คือถ้ารวมๆอาจจะดูนิ่ง ๆ แต่ถ้าเจาะไปดูเนี่ยจะเห็นว่าเกม PC นี่แข็งแกร่งมากเลยนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ โตถึง 57%เลยนะในไตรมาส 4 หลักๆ ก็มาจากการกลับมาของเกม Blizzard ด้วย แล้วก็เกมเก่าๆ ที่ยังทำได้ดีอยู่
อ๋อ ที่กลับมาเปิดให้บริการใหม่ใช่
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละที่มันช่วยชดเชยรายได้ฝั่งเกมมือถือที่ลดลงไปประมาณ 11%ในช่วงเดียวกันได้พอดี
แสดงว่าเกม PC นี่เป็นเหมือนพระเอกเลยนะครับ ช่วงที่ผ่านมา แล้วมองไปข้างหน้าปี 2025 ล่ะครับ NetEase เขาวางแผนไว้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเมื่อเกมมือถือเหมือนจะแผ่วๆลง
ความหวังหลักๆ เลยนะคะ อยู่ที่การเปิดตัวเกมใหม่ค่ะ ปีนี้มีเกมฟอร์มยักษ์รอเปิดตัวหลายเกมเลย โดยเฉพาะเกมที่เน้นตลาดโลก อย่างเช่น Marvel Rivals
อ๋อ เกม Marvel
ใช่ค่ะ กระแสตอบรับเบื้องต้นนี่ดีมากเลยนะคะ ผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าเห็นว่าเกิน 40 ล้านคนแล้ว
โห อ้ เยอะมาก
แล้วก็มี Where Winds Meet อันนี้เปิดตัวในจีนไปแล้ว ก็มีผู้เล่นรวมๆกันทั้ง PC มือถือเกิน 15 ล้านคนแล้วเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
นอกจากนี้ก็ยังมีFragpunk Destiny Rising แล้วก็ Marvel Mystic Mayhem อีกที่รอคิวอยู่ ซึ่งพวกนี้แหละค่ะที่เขาคาดว่าจะเป็นตัวเร่งการเติบโตสำคัญเลยในปี 2025
ฟังดูมีเกมใหม่ๆ น่าสนใจเยอะเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องการคุมค่าใช้จ่ายก็คาดว่าจะทำต่อเนื่องนะคะ เพื่อรักษาอัตรากำไรดีๆ แบบนี้ไว้
ครับ แล้วเรื่องผลตอบแทนผู้ถือหุ้นล่ะครับ ยังโอเคอยู่ไหม
ปี 2024 ที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ มีทั้งจ่ายปันผลแล้วก็ซื้อหุ้นคืน รวมๆกันก็ 20,000 ล้านหยวนเลย
ครับ
คิดเป็นประมาณ2ใน 3 ของกำไรสุทธิได้ หรือราวๆ 4%ของ Market Cap ก็ยังให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้นอยู่ค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมทั้งผลงานที่ผ่านมา ทั้งแผนในอนาคตแล้ว ทีนี้มาดูมุมมองนักวิเคราะห์กันบ้างครับ ตอนนี้เขามอง NetEase กันยังไง
ถ้าดูข้อมูลล่าสุดจาก Market Beat นะคะ เขาไปรวบรวมความเห็นจาก 8 บริษัทวิเคราะห์ ส่วนใหญ่เลยก็ยังมองบวกอยู่นะคะ
ส่วนใหญ่ยังมองบวก
ค่ะ คำแนะนำรวมๆเป็น moderate buy หรือว่าซื้อปานกลาง คือมี 7 เจ้าให้ buy แล้วก็มี 1 เจ้าให้ hold ค่ะ
แล้วราคาเป้าหมายเฉลี่ยล่ะครับ เขามองกันแถวๆไหน
ราคาเป้าหมายเฉลี่ย 1 ปีข้างหน้า อยู่ที่ประมาณ 119.38 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
แล้วแต่ละโบรกเกอร์นี่ให้ราคาต่างกันเยอะไหมครับ
ก็มีช่วงหมู่บ้างค่ะ อย่าง JP Morgan เนี่ยให้สูงสุดเลย 135 ดอลลาร์ แต่ก็มี benchmark ให้ 115 ดอลลาร์ แต่ส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ในกรอบ 115ถึง130 ดอลลาร์ประมาณนี้
แล้วทาง CMBI ที่เราอ้างอิงข้อมูลเขามาล่ะครับ เขาให้เท่าไหร่
CMBI ในรายงานล่าสุดก็ยังแนะนำ buy เหมือนกันค่ะ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 125.50 ดอลลาร์
125.50
ใช่ค่ะ เขาใช้วิธีประเมินแบบ sum of the parts คือแยกดูมูลค่าแต่ละธุรกิจ ทั้งเกม Youdao Cloud Music แล้วก็รวมๆกัน ซึ่งเขามองว่ามูลค่ารวมอย่างน่าสนใจ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ในรายงานก่อนหน้านั้น เขาเคยชี้ด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นซื้อขายที่ PE ปี 2025 แค่ประมาณ 13 เท่าเอง ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำนะคะ ถ้าเทียบกับในอดีต หรือเทียบกับศักยภาพการเติบโตจากเกมใหม่ๆ ที่รออยู่
พอจะสรุปภาพรวมของ NetEase นะตอนนี้ให้เราเห็นภาพชัดๆ อีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็คือโดยรวมนะคะ NetEase ยังโชว์ให้เห็นว่าธุรกิจหลักเขาแข็งแกร่งนะ โดยเฉพาะฝั่งเกม PC แล้วก็เก่งเรื่องการบริหารต้นทุนมาก ๆ ทำให้ยังรักษากำไรได้ดี ถึงแม้รายได้รวมอาจจะไม่ได้โตหวือหวา
ครับ
แต่ว่าอนาคตการเติบโตระยะสั้นถึงกลางเนี่ย ดูจะขึ้นอยู่กับความสำเร็จของเกมใหม่ ๆ ที่จะเปิดตัวในตลาดโลกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
อื
ขึ้นอยู่กับเกมใหม่เยอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังมองบวกนะ แต่เราก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงที่ CMBI เขาก็ชี้ไว้เหมือนกัน ทั้งเรื่องรายได้เกมเก่าที่อาจจะลดลง การแข่งขันที่มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ หรือพวกปัจจัยเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่มันก็อาจจะเปลี่ยนได้เสมอค่ะ
ครับผม ก็ดูเหมือนว่า NetEase กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับ กับการเดิมพันครั้งสำคัญบนเกมใหม่ๆ ที่จะออกไปสู้ในตลาดโลก
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือในเมื่อการเติบโตข้างหน้าของ NetEase เนี่ย มันผูกกับความสำเร็จของเกมฟอร์มใหญ่อย่าง Marvel Rivals หรือ Where Winds Meet มากขนาดนี้เนี่ย มันก็แปลว่าผลประกอบการของบริษัทก็น่าจะอ่อนไหวเหมือนกันนะคะ กับความไม่แน่นอนของการปั้นเกมให้ฮิตติดตลาดโลกเนี่ย
จริงด้วยครับ
โดยเฉพาะเมื่อมีแผนจะปล่อยเกมใหญ่ ๆ หลายเกมเลยในปี 2025 นี้ อันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญที่นักลงทุนคงต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ